สบายดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิมีเรื่องมาเล่าสู่ฟังคือเก่าเนาะ ชื่อเรื่องว่าเห็นผีอยู่หอพัก ถ้าไผอยากฟังเรื่องหลอน ถ้าไผอยากฟังเรื่องหลอน เรื่องสยองขวัญ ให้มาฟังบ้านสาวลาวใต้เนาะ เข้าเรื่องกันเลยเด้อพี่น้อง ย้อนไปสมัยตอนประมาณ ย้อนไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้วเนาะ สมัยนั้นก็ ตอนนั้นก็ยังอยู่บ้านนอกบ้านนาบ่ทันได้เข้ามาเฮ็ดงาน พอใหญ่แหน่หน่อยหนึ่งก็อยากเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านนอกเราก็มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ซึ่งบ่ได้มีอาชีพอันแบบแน่นอนเนาะ เฮ็ดให้เราแบบมีเงินใช้ตลอดเนาะ ทีนี้สาวลาวใต้ก็เลยแบบ เออ อยากมาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดงานเป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมเนาะ พอมาเป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมตอนนั้นก็อายุประมาณสิบแปดปีเนาะ มาเฮ็ดแบบบ่รู้จักไผมาเองเนาะ แบบอยากมีรายได้อยากมีเงินใช้ซี้เนาะ ตามประสาเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ ก็เลยอยากมาเฮ็ดงาน พอเข้ามาเฮ็ดงานเนาะ เขาก็จะมีแบบ อันตอนโทรถามเขาก็บอกว่ามีหอพักให้อยู่ มีข้าวให้กินนะ ก็เลยมาเนาะ ทีนี้พอมาเฮ็ดงานเนาะ ก็จะมีหอพักหญิงแล้วก็หอพักชายเนาะ เขาเจ้าก็แยกแยกกันไว้เนาะ พอมาเพิ่นก็จะมีหอพักหญิงกับหอพักชายเนาะ ซึ่งเพิ่นแยกไว้เนาะ ประมาณข้างหลังอาจจะเป็นห้าห้อง ข้างหน้าก็เป็นอีกห้าห้อง รวมเบิดเป็นสิบห้องเนาะ ได้ยินเขาเจ้าเล่าว่าก่อนจะมาเป็นหอพักพนักงาน แต่ก่อนจะเป็นคุกเก่าเนาะ อยู่ตรงนั้นเนาะ คุกเก่าก็หมายถึงว่าแบบมีคนตายคนหยังอยู่ในหั้นเนาะ อยู่แทแคมแม่น้ำนำเดะ ซึ่งเอ่ยชื่อโรงแรมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะมีอันนั้นเนาะ ก็เลยบ่ได้เอ่ยเนาะ ทีนี้ที่ที่ใต้ใต้หอพักก็จะมีแบบถ้ำพญานาคแหน่เนาะ เพิ่นว่าเนาะ ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแม่น้ำเซเนาะ บ่แม่นแม่น้ำโขงเนาะตรงนี้เนาะ ใกล้สะพานแม่แม่น้ำโขงก็จะมีแบบหอหอหอที่แบบมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอิหยังหลายอย่างเนาะ ก็มีหลายอย่างเนาะอยู่หั้นเนาะ รูปพญานาคแหน่ข้างหอพักเนาะ ตรงหอพักเขาเจ้าบอกว่าคนที่เขาอยู่ก่อนเนาะ คนที่เก่าแก่เฮ็ดงานอยู่หั้นก็เลยเว้าสู่ฟังว่า แต่ก่อนหาเป็นแบบ อันเฒ่าแก่โบราณเพิ่นเล่าสู่ฟังมาอีกทอดหนึ่งเนาะว่าตอนนี้แต่ก่อนน่ะเป็นนั่นคุกเก่าเนาะ ก็จะมีคุกเก่าเนาะมองมองอันทั้งใจกลางของหอพักน้ำก็จะไหลบ่หยุดเนาะวันนี้ที่นี่ เพิ่นก็เลยให้ สาวลาวใต้มานอนอีกห้องห้องพักหอหญิงเนาะ นอนไปก็บ่ค่อยเป็นหยังเนาะ ผ่านไปสองสามเดือนก็บ่ค่อยเป็นหยังเนาะพอพอนอนไปอีก ก็ฝันเนาะฝันเห็นแบบ คือมีคนสีดำๆเนาะเข้ามาในห้องแล้วก็มุดเข้าไปนอนใต้เตียงเนาะ ซึ่งหอพักหั้นจะนอนกันหกคนเนาะคนละเตียงคนละเตียงเนาะ ที่นี่อยู่มามื้อหนึ่งเนาะบัดนี้เอื้อย เอื้อยอยู่หอพักเพิ่นก็แบบไปเล่นเนาะแบบหอพักเขาปิดห้าทุ่ม อัน ส่วนนั้นก็มาใหม่เนาะก็บ่กล้าไปไสเนาะส่วนสาวลาวใต้ก็มาใหม่ก็เลยพาก็เลยนอนอยู่หั้นคนเดียวเนาะเอื้อยเอื้อยเอื้อยเพิ่นก็ไปเล่นไปแบบผับไปอีสังเนาะก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ แต่ว่าพอนอนบ่ทันได้หลับเนาะ ก็เห็นแบบ อันนั้นคือมีคนย่างเข้ามาในห้อง แต่ว่า เสียงย่างแก๊กแก๊กแล้วก็ไปเปิดห้องน้ำจากจากเนาะ สาวลาวใต้คิดว่า โอ้สงสัยเอื้อยมาแล้วเนาะแต่ว่า แต่มาคิดอีกด้านหนึ่งเนาะ เอื้อยจั่งใดเพราะว่าล็อกห้องไว้เนาะเพราะว่าเขาบ่ให้เปิดอยู่แล้วเพราะว่าหอพักหญิงกับพักชายมันบ่ได้แยกกันปานนั้นเนาะแค่คั่นห้องซื่อๆเนาะ อันก็เลยบ่ได้เว้าสู่เอื้อยฟังเนาะเพราะว่าย้านเอื้อยย้านเนาะก็เลยแบบเซยไป มานี่ ผ่านมาอีกสองสามมื้อ ก็ก็ได้ยินอีกเนาะก็ได้ยินแบบ คือเสียงแบบ พออยู่มามื้อหนึ่งเนาะ ก็ยังเห็นคนย่างเข้ามาคือเก่าเนาะ ก็รู้แล้วเนาะว่า คือสิบ่แม่นคนดอกเนาะเพราะว่าประตูก็ล็อกคู่มื้อเนาะ ก็เลยบ่กล้าบอกเอื้อยเพิ่นเอื้อยก็เลยว่า ก็เลยแอบๆถามว่าเอื้อยอั่น เมื่อคืนนี้จะเข้ามาอยู่บ่เอื้อยว่าบ่นะบ่ได้ทันได้เข้าเห็นน้องบ่ได้เปิดเอาเอื้อยก็เลยไปนอนหม้องอื่นซี้เนาะ ก็เลยรู้แล้วว่ามันบ่แม่นคนดอกเนาะเข้ามาคุสองมื้อสามมื้อเรียน พอนอนมาอีกเนาะนอนมาอีกก็มาฝันฝันเห็น แบบ หมาตัวบักใหญ่เนาะย่างอยู่แถวหน้าห้องเนาะ แบบ ย่างแบบคือสิมาหาเลาะกัดคนนี่เนาะ ก็เลยแบบมาเล่าสู่เอื้อยฟังเอื้อยก็เลยว่า คนมานอนนี่เขาก็เจอกันเบิดนั่นล่ะเพราะว่าเขาจะมานอนคนเดียว เขาจะนอนแบบสองสามคน แต่ส่วนสาวลาวใต้พัดนอนผู้เดียวเนาะก็เลยว่า บ่กล้าเนาะเพราะว่าเป็นเด็กใหม่เนาะเข้าไปในหั้น บัดนี้นับแต่มื้อนั้นมาก็เลยย้ายย้ายห้องก็เลยขอย้ายห้องไปนอนห้องอื่นเนาะเพราะว่าย้าน พอดีคนมาอยู่ใหม่เพิ่นก็ ไปเอาหินที่แบบเพิ่นสวดเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเนาะมาหว่านมาหว่านใส่ใต้เตียงให้ออกไปเนาะ ก็บ่รู้ว่าออกบ่เนาะ นั่นแหละเนาะพี่น้องเรื่องนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เห็นผีอยู่ในหอพักเนาะเห็นแบบเห็นเนาะเห็นคนแบบดำๆแต่ก็บ่ได้แนมเบิ่งคักว่าหน้าตาแนวใดแต่ก็เห็นย่างเข้าไปในห้องน้ำเนาะสวดๆเนาะ ที่นี่ ก็เลยย้ายไปนอนห้องใหม่แต่ห้องนั้นก็บ่มีคือห้องนี้เนาะ แบบ โอ้พี่น้องน่ากลัวมากเนาะเพราะว่า เป็นโรงแรมที่แบบเก่าแก่แน่เนาะอยู่หั้นโรงแรมที่เคยไปเฮ็ดงานอยู่หั้นเนาะ แต่ว่าถ้าย้ายย้ายไปห้องอื่นก็บ่เป็นหยังเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเล่าเนาะ ส่วนคลิปนี้สาวลาวใต้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่า เรื่องเล่าก็ประมาณนี้เนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องที่สำคัญเนาะถ้าไผมีเรื่องหลอนเรื่องสยองขวัญ ก็อันนั้นมาได้เนาะ ก็ส่งมาได้ก็ส่งมาแบบให้สาวลาวใต้เล่าได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ สาวลาวใต้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ โชคดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ บ๊ายบาย